สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม และพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มมี ขนมของโปรดของซันดาฟาร์มเอามานำเสนอพี่น้องครับ ขนมที่ว่านี้พี่น้องคงจะเดาภาพออกนะครับคือฟักทองเชื่อมนั่นเองครับ ทำเสร็จแล้วก็ เราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วก็เวลาจะทานนะครับเราจะกินก็ ไปซื้อนมสดนมวัวแดงชนิดจืดนะนมนมวัวแดงชนิดจืด เอามาเทเข้าใส่ครับ ร้อนๆอากาศร้อนๆอ่านมเย็นๆ โอ้อร่อยครับอร่อยมากทำให้ชื่นใจดีต่อสุขภาพนะครับดีต่อสุขภาพ อ่าวิธีการทำก็ อันนี้ลูกนี้ก็ประมาณสี่กิโลครับฟักทองสี่กิโล เลือกซื้อฟักทองที่มันหนังขรุขระขรุขระนะครับมันจะเป็นฟักทองที่มันอร่อย เราเอามาครับ พี่น้องเอามาผ่าเป็นชิ้นชิ้นอย่างนี้นะครับเอามาผ่าเป็นชิ้นชิ้นอย่างนี้ แล้ว เราก็ขูด ขูดตรงเมล็ดมันนะครับมีเนื้อข้างในขูดให้สะอาดนะขูดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็เราก็เอาปูนน้ำปูนขาว เอาปูนปูนแดงเลยครับไม่ใช่ปูนขาวปูนกินหมากเนี่ยนะปูนกินหมากเนี่ยมาละลายละลายน้ำ ไม่มีอัตราส่วนครับ ไม่มีอัตราส่วนก็ละลายให้น้ำออกแดงๆหน่อยก็แล้วกัน หรือถ้าเป็นปูนสีขาวก็ให้มันออกสีขาวไปเลย แล้วก็เอาฟักทองเนี่ยลงแช่ในน้ำปูนนะครับในน้ำปูนกินหมากนะ ลงแช่ไว้สัก สี่ถึงห้าชั่วโมง แช่ไว้อย่างนั้นนะครับสี่ถึงห้าชั่วโมงใส่น้ำให้ท่วมนะครับใส่น้ำให้ท่วม เมื่อเราแช่ได้ที่แล้วได้เวลาแล้วเราก็ ล้างขึ้นมาครับ จะล้างขึ้นมา ด้วยน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เอามาใส่ภาชนะ เทน้ำใส่น้ำทีนี้เอาน้ำสะอาดน้ำกินแล้วนะครับ เทน้ำใส่ให้ท่วมนะครับใส่น้ำตาลไปหนึ่งกิโลครึ่ง น้ำตาลทรายถ้าพี่น้องชอบน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงถ้าชอบน้ำตาลทรายขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาว เคี่ยวนะครับเคี่ยวไปนะครับไม่มีกำหนดแล้วครับทีนี้เพราะว่าเราใส่น้ำท่วมฟักทอง เราก็จะเคี่ยวจนกว่า เนี่ยครับน้ำแห้งประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับประมาณสี่ชั่วโมงได้น้ำแห้งเหลือแต่ อ่าน้ำที่มันน้ำเป็นน้ำเชื่อมนะครับน้ำตาลที่เป็นน้ำเชื่อม ทีนี้ขั้นตอนของมันก็ อันนี้ผมชื่อนั่งเชื่อมอยู่ เป็นเวลาชั่วโมงที่สี่แล้วนะครับเนี่ยเป็นชั่วโมงที่ เข้าชั่วโมงที่สี่แล้วนะฮะชั่วโมงที่สามกว่าก็จะงวดแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะรอปิดแล้วเพราะมันน้ำมัน เป็นน้ำเชื่อมเป็นเหนียวเหนียวเป็นยางๆแบบนี้ก็เดี๋ยวก็จะปิด แล้วเราก็รอให้มันเย็นครับพี่น้องรอให้มันเย็นก็ตักใส่ ตักใส่ซุปเปอร์แวร์ ที่มีขนาดเข้าตู้เย็นได้นะฮะเราก็จะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ กินได้นานเลยนะครับพี่น้องเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนนั่นแหละตู้เย็นนะ ผมก็จะเก็บเอาไว้อย่างนี้ในตู้เย็นใส่ซุปเปอร์แวร์เข้าไว้ เวลาจะกินก็ เอานม ผมชอบกินนม อ่า วัวแดงชนิดจืดนะครับผมชอบกินนมวัวแดงชนิดจืดนมหนึ่งกล่อง อ่าฟักทองนี่ประมาณสามชิ้นนะครับฟักทองประมาณสามชิ้นเหยาะน้ำเชื่อมเข้าไปหน่อย แล้วก็เอานมนมเทเข้าไปโอ้โหเที่ยงเที่ยงร้อนๆเวลาเราเหนื่อยๆจากงานมานะครับพี่น้อง เหนื่อยๆจากงานมานี่สุดยอดเลย พวกเรามีฟักทองข้างรั้วได้นะครับเราเป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายฟักทองเราสามารถผลิตผลิตเองได้ นะ หรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนี้ถูกครับโลละสิบบาทโลละสิบห้าบาทตาม ตามท้องตลาดเราก็เลือกเอาได้ถ้าไม่ไม่ปลูกก็ไปหาซื้อมาสักลูกหนึ่งก็กินได้เยอะแยะครับ เนี่ยผมทำไว้อย่างนี้เจ้าชาญก็ได้กินขนมทุกวันนะครับเจ้าชาญหิวขนมวันหิวหวานๆก็จะได้กิน ผมจะทำไว้อย่างนี้ติดตู้เย็นไว้ตลอด นะผมเองเวลาหิวหิวผมก็กิน นะเราก็ประหยัดด้วยนะครับเนี่ยต้นทุนน้ำตาลกิโลเท่าไหร่ครับสี่สิบกว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่เคยผม ไม่เคยจ่ายตังค์นะครับซื้อมา นี่วันนี้ผมใส่สองกิโลเลยนะครับผมต้องการให้มันหวานหวานหวานหน่อย เพราะมันไม่ได้ไปไหนนะครับมันอยู่ในซุปเปอร์แวร์เราเนี่ยเราอยากกินหวานเราก็ใส่เข้าไปเยอะหน่อย ถ้าไม่อยากกินหวานเราก็ใส่เข้าไปน้อยหน่อยนะครับนี่คือการเชื่อมนะครับฟักทองเชื่อม สูตรแม่สำเภาครับแม่สำเภาสอน สอนมาตั้งแต่เด็กครับเรื่องการเชื่อมฟักทองเรื่องการทำของหวานไว้กินระยะยาวๆ เพราะว่าบ้านเรามันบ้านยากจนนะครับเราต้องทำขนมกินเองให้เป็นเราจะไปซื้อขนมตามท้องตลาดมันก็เราจะไปซื้อขนมตามท้องตลาดกินมันก็ทำให้สิ้นเปลือง นะเก็บเงินเก็บทองไว้ แม่จะสอนให้ให้เราประหยัดครับครอบครัวเราจะประหยัดกันแต่เราก็ไม่ใช่อดอยากนะครับเราไม่ใช่อดอยากเราทำ อาหารกินกันเองทำกับข้าวกินกันเองแม่จะสอนวิธีทำกับข้าว แม่จะสอนวิธีทำขนม นะครับจาก วัตถุดิบตามพื้นบ้านนะครับแม่สามารถทำเอามาทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น ฟักทองมัน อะไรต่างๆเนี่ยแม่ก็จะสอนให้เราเชื่อมสาเกอะไรต่างเนี้ย ก็ทำเหมือนกันอย่างเงี้ยครับสาเกก็ทำแบบนี้ นะเราก็จะทำกันเป็นผมก็จะเรียนรู้ซึมซับ ที่แม่สอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆพอเรามามีครอบครัวเรามามี โตมาเรามีครอบครัวเราก็ทำให้ลูกเต้าเรากินได้ นี่ครับพี่น้องใครจะเอาไปเป็นทำเป็นทำกินในครัวเรือนทำกินในบ้านนะครับลองดูนะครับสูตรตามนี้เลยครับไม่มีอะไรมากมาย นะฮะแล้ว ถ้าจะเชื่อมโดยที่อยู่ๆแล้วเชื่อมเลยไม่ได้นะครับ มันจะเละหมดเลยถ้าพี่น้องไม่แช่น้ำปูนไม่แช่น้ำปูนใสนะปูนกินหมากนี่แหละครับต้องแช่นะครับแช่นานเท่าไหร่มันยิ่งเคลือบหน้าให้แข็ง นะถ้าแช่น้อยมันจะเละปนเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับอาจะกินฟักทองเป็นฟักทองกวนไปเลยแหละครับอันนี้เราจะไม่คนนะ เราก็ตั้งไว้อย่างนี้ เนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วครับเดี๋ยวนะจะปิดไฟ อ่า นี่พอปิดไฟน้ำก็จะอยู่สภาพนี้พี่น้อง ก็น้ำตาลก็จะกลายเป็น น้ำเชื่อมเลยครับน้ำตาลก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อม เราก็จะใส่น้ำเชื่อมเนี่ยครับนะเนื้อฟักทองก็หวานนะครับเพราะเราเชื่อมมาเป็นเวลา สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยน้ำตาลมันจะซึมเคลือบเข้าไปในเนื้อฟักทอง มันจะมีรสชาติมัน หวานนะครับมันหวาน แล้วก็จะเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันเราตักมันก็จะไม่เละถ้าพี่น้องไม่ไม่ไม่แช่น้ำปูนใสเละหมดนะครับตักก็เละหมดอ่าโอเคครับสวัสดีครับ